ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบ่าวเลย์ พาแซ่บ Channel ครับผม วันนี้ได้เมนู ตำแตง ทอดกุ้ง พันไข่ครับผม ทอดกุ้งพันไข่ครับ ทอดกุ้งใส่ไข่ครับทอดกุ้งพันไข่ แล้วก็หัวมันก็ทอดมากครับผมนี่ครับ ตัวที่ ผมแบ่งไว้เมื่อนั้นนะครับแบ่งไว้ถ้าเช็ดคลิปรอบหน้าครับผม แล้วก็มีผัก กาดหินครับ ผักบุ้งครับแล้วก็มีเสียงกบฮ้องนำด้วยครับ เพราะว่าผมเลี้ยงกบไว้นำครับ นะครับ FC มาลุยกันเลยครับผม วันนี้ได้เมนู ตำแตง ทอดกุ้งพันไข่ครับผม นะครับมาลุยกันเลยครับ FC หิวข้าวแล้วครับ นะครับกล้องของ่ายๆครับผม มาก่อนจะกินครับผม ก่อนจะกินน้ำ รองคอครับ รีบกินครับผมจะรีบไปซอยไปหั่นหมูอยู่เฮือนงานครับผม หมูเพิ่นเพิ่งมาเหมือนกันครับ จะไปซอยเพิ่นหั่นครับอ่ะ ครับนี่เพื่อ FC ครับ ทุกคนครับเพื่อ FC ที่ผมรักครับ นะครับ กุ้งพันไข่ครับ ครับนี่เพื่อ FC ที่ผมรัก ร้อนครับ จำน้ำตำบักแตงครับ ขึ้นช่วงก็เดี๋ยวฝนตกครับ ตกประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับ จนฮอดแจ้งครับผมจนฮอดเช้าครับ ตกประมาณเที่ยงคืนกว่าจนฮอด6 โมงกว่าครับผม ค่อยเช้าครับ หมดแล้วมันสิเช้าช่วงประมาณ3 โมงครับฝน นะครับตำแตง นะครับ หัวกุ้งครับ เราผักบุ้งใส่นะครับ ครับตำหมักแตงหั่นเป็นแว่นครับ หั่นเป็นแว่นมันค่อยคุยง่ายครับ เฮ็ดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมมันต้องเอาช้อนซดครับ ใส่ผักบุ้งเข้าไปหลายๆครับ ครับ กุ้งห่อไข่ครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ บัดนี้ยามมื้อเช้ามาอากาศร้อนครับผม หัวขมติ้วหน่อยนึงครับ อากาศคือขมดีนี่ครับ จิ้มน้ำปลาร้าครับ ใส่ผักกาดหินครับ
ว่าสิดึงล่างก็ไปถึงหัวนำมันบ่มีเวลาล่ะ
มาได้กินข้าว
เด้มึงมีน้ำกินบ่
มี
ให้กูกินแน่
กินจ้ะ
ว้ายกู
มา กินข้าวบ่
บ่ กูบ่กินดอกข้าว
เอาน้ำมากินข้าว
ใช้ละอันแนวแพง
บ่มีดอก
แนวก็บอก
ยกเลย
เออเอาข้าวมากินทง
แม่นเอาข้าวมากินทงครับมามามา
หากิน กูบ่กินดอก กูสิเขาเนี่ยกูอาบน้ำกิน
ข้อยสิฟ้าวกินฟ้าวไปหั่นหมูซอยเพิ่นน่ะ
หือ
ฟ้าวกินข้อยสิฟ้าวไปหั่นหมูซอยเพิ่น เพิ่นเอาหมูมาล่ะ
สองมือเหมือนหมูจากโต
นี่จบสอง
เฮ้ย เอา มือกูมีแต่ขี้ดินมือกูเตียกูจกขี้ดินแล้วอันกับ
มา
บาดมันแห้งมันขึ้นกูก็บ่ได้ ซับมันหยางว่ะ กูจะเขาเมียเลยที่ไปอาบน้ำนอนเย็น ก่อนจะค่ะ ลงไปแก่เขาบอกไล่เขาบอกไล่จะถือว่าแก่มันบ่มี บาดมันก็กระถือเนี่ยก็ถือเห็นกับห่างๆบาดก็ นี่โจ๊กกันบ่ไหว
อันนี้ข้าแขวครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นะครับกุ้งพันไข่ครับมันดูดออกแล้ว กินข้าวกรอบแล้วครับมันกรอบอยู่ เนี่ยครับเนี่ยมันมีโปรตีน กาบมันนี่ครับมันมีโปรตีน มันได้เวลาแล้วครับ FC ผมก็จะได้ ขอลา FC ครับ ผมจะได้ไปหั่นหมูเฮียนงานต่อครับเฮียน พี่น้องครับผม อยู่ในบ้านครับ เพิ่นเอาหมูมาแล้วครับคลิปนี้ก็ไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ FC ถ้ากินบ่เบิดก็อย่าว่าผมนะครับเพราะว่าผมฟ้าวครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม เม้นมาได้ครับผม ครับ ขอให้ FC ผมอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนนะครับผมร่ำรวย ถูกหวยเบอร์หนึ่งสุขทุกคนครับผมเยี่ยมครับผม คลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับผมกดแชร์กดไลค์นะครับผมกดติดตาม กด Subscribe ครับผมขอให้ FC ผม ร่ำรวยสุขทุกคนครับผม สุดยอดครับ สวัสดีครับ